สวัสดีครับแฟนเพจคลังบ้านเช่ากรุงเทพนะครับแล้วก็ท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับช่อง2บ้านนะครับก็วันนี้พามารีวิวนะครับคอนโด อยู่รวยคอนโดนวมินทร์ 135 นะครับเป็น คอนโด ใหม่นะครับก็ ขนาดห้อง 27 ตารางเมตรนะครับมีเฟอร์มีเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมครับผมหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมห้องตัวอย่างกันนะครับ ไปเลย ลิฟต์นะครับลิฟต์เป็น ระบบล็อกชั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปชมห้องตัวอย่างนะครับว่า จะน่าอยู่ขนาดไหนนะครับ ห้องตัวอย่างนี้อยู่ตึก G นะครับชั้น 2 นะครับ นี่นะครับภายใน ชั้น 2 นะครับทางเดินก็กว้างอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมห้องตัวอย่างนะครับห้องนี้ นี่เลยครับ ตู้เสื้อผ้าเป็น built-in นะครับ ขนาดห้องนี้นะครับ 27 ตารางเมตรนะครับ ก็มีเฟอร์นิเจอร์ มีที่นอน เตียงนอนที่นอนนะครับ ทีวีตู้เย็นนะครับ พร้อม หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ห้องนี้ ห้องใหม่มากนะครับ ก็จะเป็นวิวตึกตรงข้ามนะครับ ระเบียงมีราวตากผ้าให้ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานซักล้างของระเบียงนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 นะครับ อยู่ใกล้กับ สหฟาร์มนะครับ หรือว่าจะซื้อก็ได้นะครับ ซื้ออยู่เองซื้อลงทุนนะครับ ไม่ถึงล้านนะครับ 899,000 นะครับ ที่นี่นะครับ คอนโดในเมืองนะครับ ขอบคุณครับผม ตู้เสื้อผ้าเป็น นี้นะครับ ตู้เสื้อผ้ากับ โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ คอนโดในเมืองนะครับ ราคาไม่ถึงล้านนะครับ ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ 899,000 นะครับ ขนาดห้อง 27 ตารางเมตรนะครับ ได้เฟอร์ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าตามนี้เลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 นะครับสำหรับรีวิวคอนโดอยู่รวย คอนโดนะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ